จงหาครนของ 6 15 แล้วก็ 24 คำตอบของเราก็คือข้อ 2 ครับ วิธีการคิดนั้นก็ไม่ยากอะไรนะครับ ก็เพียงแต่นำตัวเลขของโจทย์คือ 6 15 แล้วก็ 24 มาเขียนอยู่ในเครื่องหมายหารสั้น ต่อไปก็หาตัวเลขนะครับ ตรงนี้ต้องพยายามหาตัวเลขที่หารทั้ง 3 ตัวได้ก่อน ในที่นี้ก็คือเลข 3 ครับนำ3ไปหาร 6 ได้ 2 นำ3ไปหาร 15 ได้ 5 นำ3ไปหาร 24 ได้ 8 ต่อไปก็หาตัวเลขที่หาร 2 5 8 ได้นะครับ ปรากฏว่าไม่มี เราก็หาตัวเลขอื่นนะครับ ที่หาร 2 ตัวได้ก็ยังดีนะครับ ก็คือเลข 2 ครับ นำ2ไปหาร 2 ได้ 1 นำ2ไปหาร 5 ไม่ได้ก็ให้ลอกเลข 5 ลงมานะครับ ต่อไปนำ2ไปหาร 8 ได้ 4 ครั้ง แล้วก็หาตัวเลขต่อนะครับ ที่หาร 1 5 แล้วก็ 4 ได้ ปรากฏว่าไม่มีแล้วนะครับ เราก็จะนำตัวเลขที่เป็นสีแดงนะครับ มาเขียนคูณกัน ก็จะได้ตามนี้นะครับ แล้วก็คูณตัวเลขออกมาครับ ก็จะได้ 120 เป็นคำตอบ